สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพุธที่ 15 ตุลาคม ราคาทองคำสปอตเมื่อวานเคลื่อนไหวผันผวนมาก หลังจากที่ช่วงเช้ามีแรงซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เราก็ทำให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นทำ all time high แตะ 4,179 ดอลลาร์ เป็นการทำ all time high ครั้งที่ 46 ของปีนี้ หลังจากนั้นมีแรงเทขายทองคำออกมาในช่วงบ่าย แล้วทำให้ทองคำเนี่ยหลุด 4,100 ดอลลาร์ ลงไปต่ำสุด 4,090 ดอลลาร์ ในที่สุดมีแรงซื้อกลับเข้ามาปิดตลาด 4,141 ดอลลาร์ เพิ่มขึ้นถึง 32 ดอลลาร์ค่ะ ยังมีประเด็นเรื่องความไม่แน่นอนเศรษฐกิจ แล้วก็การเมืองโลกเป็นปัจจัยที่ยังหนุนราคาทองคำอยู่ มีประเด็นความตึงเครียดระหว่างสหรัฐอเมริกาแล้วก็จีนนะจีนมีการตอบโต้เก็บค่าธรรมเนียมเรือของอเมริกาที่เข้ามาเทียบท่าเรือของจีน แล้วก็มีการคว่ำบาตรบริษัทต่อเรือ 5 แห่งของอเมริกา ที่เป็นบริษัทในเครือของฮันวาโอเชียนสัญชาติของเกาหลีใต้นะครับตรงนี้เป็นการตอบโต้เพราะอเมริกามีการเก็บค่าธรรมเนียมเรือของจีนที่เข้ามาเทียบท่าเรือของอเมริกานะแล้วก็สหรัฐอเมริกามีการดำเนินการ สืบสวนอุตสาหกรรมเดินเรือของจีนด้วยนะคะแล้วก็คงอยากจะฟื้นฟูอุตสาหกรรม ต่อเรือของสหรัฐอเมริกาเองด้วยนะคะก็เป็นประเด็นหนึ่งที่เริ่มเข้ามามีความตึงเครียดมากขึ้น Government Shutdown วันนี้ย่างเข้าเป็นวันที่ 15 ยังไม่มีทีท่าว่าจะสามารถกลับมาเปิดหน่วยงานราชการได้ ทางด้านรัฐมนตรีคลังของอเมริกาเริ่มกังวลแล้วว่าการชัตดาวน์เนี่ยเริ่มจะส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเองค่ะ Citigroup มีการประเมินว่า อาจจะลากยาว Government Shutdown ไปถึงจนประมาณถึงเดือนพฤศจิกายนก็เป็นไปได้นะ ทางด้านพาเวล มีการแถลงเมื่อคืนที่ผ่านมานะประธานเฟดบอกว่าถึงแม้ว่า Government Shutdown ไม่ได้มีการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจอเมริกาแต่ว่าเฟดก็มีช่องทางแล้วก็แหล่งข้อมูลในการติดตาม ตัวเลขเงินเฟ้อแล้วก็การจ้างงานไม่ได้ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ การเติบโตทางเศรษฐกิจแข็งแกร่งกว่าคาดนะคะแต่ก็มองว่าการจ้างงานเนี่ย อาจจะมีแนวโน้มที่ลดลงนะคะอาจจะมีความเสี่ยงตรงนี้เพราะว่าตลาดแรงงานก็เริ่มชะลอตัวลงนะ ก็เราก็ยังไม่เห็นตัวเลขการจ้างงาน Non-Farm Payroll นะคะ จริงๆต้องกำหนดนะต้องประกาศช่วงประมาณต้นเดือนตุลาคมแล้วนะคะตอนนี้ก็ยังไม่ได้ประกาศออกมา ทางด้านกองทุน SPR ซื้อทองคำต่อเนื่องเป็นวันที่ 3 เมื่อวานเข้ามาซื้อ 2.57 ตันค่ะ สำหรับตัวเลขเงินเฟ้อก็จะไม่ได้เปิดเผยในสัปดาห์นี้นะคะยังมี government shutdown ต่อไปตัวเลขที่จะเปิดเผยคืนนี้ดัชนีการผลิตรัฐนิวยอร์กเดือนตุลาคมตลาดคาดการณ์ว่าตัวเลข จะลดลง ออกมาติดลบ 1.9 จุดนะคะหลังจากที่เดือนก่อนตัวเลขติดลบ 8.7 นะมีการแถลงของผู้ว่าการเฟดสตีเฟนมิแรนแล้วก็คริสโตเฟอร์วอลเลอร์นะคะ แนวโน้มราคาทองคำดูเหมือนว่าน่าจะยังปรับตัวขึ้นได้ต่อนะแรงไม่หยุดเลยแล้วก็มีโอกาสกลับไปที่ all time high 4,179 ดอลลาร์ ผ่านตรงนี้ขึ้นไปได้แนวต้านถัดไป 4,200 ดอลลาร์นะคะแล้วก็ราคาเป้าหมายของฮั่วเซ่งเฮงให้ไว้ปีนี้คือ 4,300 ดอลลาร์ แนวรับ 4,122 ดอลลาร์แล้วก็ 4,100 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน 30 ครั้ง ขายออกช่วงเย็น 64,150 บาทเพิ่มขึ้นถึง 1,400 บาทนะคะ ราคาทองแท่งเมื่อวานทำ all time high 64,350 บาทค่ะ แนวรับ 63,900 บาท 63,700 บาท แนวต้าน 64,400 บาท 64,600 บาทค่ะ สำหรับคำแนะนำการลงทุนนะคะมีอยู่ถือต่อไปได้เลย เราก็อยากเข้าซื้อเก็งกำไรค่ะจะดูต่ำกว่าประมาณ 64,000 บาทเข้าซื้อเก็งกำไรค่ะ โกลด์ฟิวเจอร์เก็งกำไรฝั่งซื้อ 4,122 ดอลลาร์ตัดขาดทุน 4,100 ดอลลาร์โกลด์ฟิวเจอร์ซื้อเก็งกำไร 4,162 ดอลลาร์ตัดขาดทุน 4,140 ดอลลาร์ค่ะเงินบาทเมื่อวานอ่อนค่า 10 สตางค์นะ32 บาท 67 สตางค์ ซึ่งเงินบาทแนวโน้มน่าจะเริ่มกลับมาแข็งค่าขึ้นได้เล็กน้อย แนวรับ 32 บาท 30 สตางค์นะคะแล้วก็แนวต้าน 32 บาท 80 สตางค์ USD Future สัญญาเดือนธันวาคมแนวรับ 32 บาท 10 สตางค์แล้วก็แนวต้าน 32 บาท 60 สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ